โยมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง อย่างที่เห็นในกล้องมาโครที่ผมสอดเข้าไปว่าขี้หูเขาไปอยู่ด้านใน ซึ่งติดกับแก้วหูคือบริเวณนี้ผมเอาตัวนี้ไป งัดก่อนว่าได้ไหม สะดุดนะครับแต่ว่างัดไม่ได้ ผมก็เลือกใช้อันที่สอง ซึ่งอันที่สองเนี่ย อะไรของมันวะตึงดึงตึงดึงเนี่ยรำคาญมาก อันที่สองผมก็เริ่ม เอาไงกับอีนี่ดีวะเนี่ย แสงไม่เข้าตา มุมกล้องได้ละ มุมแคะก็ได้ละแสงก็พอละ ขยับแล้ว โอ้ไม่ได้เว้ย ขาดตอนอีก เนี่ยมันออกมานิดเดียว ก็ไม่ใช่แผ่นใหญ่ อ๋อ อ๋อเนี่ยเจอละ อ้าว งานงอกแล้วมึง เดี๋ยวนะผมต้องเปลี่ยนแว่นแล้วแว่น ลืมล้างอันนี้มันแว่นมัว ลืมล้างแว่นนะลืมล้างแว่นอ่ะ ว่าแว่นมัวแว่นมัว อ้าวโอเคเจอละ อ้าว หลุดไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวนะโอ้ยงานนี้ยาก อ่าเนี่ยครับที่มันติดแก้วหู นี่ไงอีตับ เห็นไหม ที่มันติดแก้วหูอ่ะ มันเล็กกว่าข้างนู้นแหละแต่ว่ามันติดแก้วหู ลองถามความรู้สึกคนโดนดึง ตอนที่มันออกจากแก้วหูเป็นยังไงมันลั่นไหม
โล่งครับ
สนั่น ตอนนี้ก็ยังเหลืออีกสองสามชิ้น เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่สองสามชิ้นน่ะน่าจะเป็นเศษเศษอ่ะ อืมตอนนี้กำลังผมกำลังดูว่ามันมีขี้หูชิ้นใหญ่อีกหรือเปล่า สิบตาเห็นไม่เท่าเอาเครื่องมือไปคำครับ โอเคจบ โอเคจบ ตอนนี้เราจะใช้น้ำยาล้างครับ น้ำยาล้างเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนมุมกล้องด้วย เพราะว่าคุณลูกค้าบอกว่าเอ่อแฟนคลับบอกว่าบางทีก็หลุดเฟรมไปนะครับ โอ้ยแม่ฉันโอเค ข้างนู้นนะออกมาหมดทั้งยวงแต่ข้างนี้มันจะมีบางจุดที่มันเป็นผงผมผมก็เลยจะใช้ตัวเนี้ยเข้าไปที่จะ ช่วยเขาในการละลายเลยนะครับขูด ขูดเบาๆอย่างเงี้ยลูกค้าจะเพลินมากเลยครับ มาขูดแล้วผมก็ สำลีพันให้แน่น ตอนนี้เรามาฟังเสียงกันนะครับ ตอนฟังเสียงเราขยับมุมมาใกล้ๆ เราขยับมาใกล้ๆ ผมเชื่อนะครับว่าเวลาทำอย่างเงี้ยคุณลูกค้ามันแน่นอน แต่อยากรู้ว่าตอนที่ทำเสียงเนี้ย ลูกค้ามันไหมรับมันหรือเปล่าถามจริงอย่างเงี้ย
เฉยๆครับ
เสียงมันดังเฉยๆใช่ไหม
ครับ
อ๋อแสดงว่าทางบ้านฟินแต่เวลาหมุนอย่างเงี้ยมันใช่ไหม
ครับ
อ่า เข้าใจแล้วงั้นเราก็ต้องทำสองอย่างนะครับหนึ่งทำให้ทางบ้านฟินสองก็คือทำให้ลูกค้าฟิน อันนี้ลูกค้าฟินครับ ตอนนี้ทางบ้านแล้วนะ โอ้ยน้ำกระเด็นด้วยอ่ะ ผมว่าตลกไงก็ไม่รู้อ่ะผมอาจจะคิดทะลึ่งไปก็ได้ <laughs> เสียงเจาะแจ๊ะ ไหนดูซิมีไหมข้างใน โอ้สะอาด ข้างในมีผงที่เป็นขี้หูอยู่นะครับ เราจะใช้สำลีไปปั่นตรงแก้วหูจนกว่า ความชื้นของน้ำยาละลายขี้หูจะหมดแล้วก็จนกว่าสีเหลืองๆที่ละลายไขมันขี้หูออกหมดนะครับ ดูเหมือนวันนี้ผมเสียสมาธิกับไอ้ตึงดึดตึงดึดนี่มากเลยอะ วันๆเขาไม่ทำงานทำการกันไงเนี่ย แล้วกลุ่มนี้ก็มีงานประจำนะแล้วงานประจำส่วนใหญ่เป็นราชการนะงั้น เอาเวลาไหนมาเล่นกันเนี่ยก๊อกแก๊งก๊อกแก๊งอยู่เนี่ย โอเคหมด เจอกันคลิปหน้าครับช่วย ซับสไครบ์กดติดตามแล้วมี อะไรที่ให้ผมอยากทำก็ ช่วยบอกมาเลยนะครับส่วนไมโครโฟนที่ว่าติดไอ้นิ้วโป้งเนี่ย ช่วยช่วยช่วยส่งรูปหรือว่าไอ้ไอ้ลิงก์ที่มันจะซื้อกันมาให้ผมดูด้วยครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ